ตอนแรกๆค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆเด้อ มาพบกับเกษตรบ้านนาชาแนลอีกแล้วนะคะ ผสม ห้ำกับ อันต้นกล้วย ใส่กากน้ำตาล ค่ะ ให้มันกินย่ำมื้อแลง อันนี้งัวตัวนี้นะคะ ผสม ผสมเทียมได้ สองรอบนะคะ แล้วนะคะ สองรอบมื้อนี้ละ นิ่ง อาการเขายังนิ่งและกิน กิน หญ้าเก่งคือเก่า แต่ถ้าเบิ่งมื้ออื่น คือกันค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ากินอีหยัง เนี่ย เดี๋ยวก็ลงโอ้ย เดี๋ยวนั่นเห็นบ่ มักเลยนั่น มัก น้ำมัก น้ำหมัก ผสมห้ำผสมกากน้ำตาลให้กินยามมื้อแลง บำรุงนะคะ เอากินกินอีกแล้ว อิ่มแล้วบ่ เลียเกลือแร่ <laughs> เลียเกลือแร่ เลียบแลบแลบสิหมดแล้วเกลือแร่ก่อนนั่น เริ่มแวงละ กินดีมากเลย ก็เห็นลูกเขากินนมอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่า เขาเจ้าก็บอกว่างัวตัวนี้มันบ่จ่อยดอก เขาเจ้าว่า ผู้ใดว่ามันจ่อย มันอ้วนตัวนี้พะนะ ขนาดให้ลูกกินนมมันยังอ้วน ก็เลยเอออ้วนก็อ้วนจ้ะ บำรุงขนาดนี้บ่อ้วนก็จักสิว่าจั่งใด งัวมันอ้วนได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มันบ่ลงแข้งลงขา งัวไทยกลาง ถ้าเป็นงัวไทยใหญ่มันก็ ผสมบราห์มันจั่งซี้มันก็โอเคอยู่ มันก็สิเป็นเนื้อเป็นหนัง แต่นี่มันก็ งัวบ้านๆเราเนาะ ถามหาว่าลูก ลูกเพิ่นได้เก้าเดือนนี่แหละเนาะค่ะ นับเป็นเก้าเดือนนะคะ เก้าเดือนวันมื้ออื่นวันที่แปดพอดีวันเกิดเขาแม่นบ่ มื้ออื่นหรือมื้อ โอ้ยอีกอีกสองมื้อวันวันที่แปดครบเก้าเดือนเต็มนะคะ ลูกเพิ่น พูนไปหากินหญ้าใกล้ๆพุ่นค่ะทุกคน บ่สนใจแม่ค่ะยามหิว ยามหิวนมจังมา แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ผสมแล้วได้สองรอบนี่นะคะ วันที่เจ็ดนะคะ อาการยังนิ่ง รอบแรกก็นิ่ง รอบที่สองก็นิ่งก็แสดงว่าชัวร์แล้วค่ะ น่าสิติดแล้วเนาะผสมเทียม <laughs> น้ำอีหยังก็บ่ขึ้น อีหลาคือสิมาหูมาคูนแท้ ผสมเทื่อเดียวก็ติดวะนี่แหม่ เขากินเก่งๆค่ะ จักหน่อยก็สิเอาเฟืองมาใส่ห้างไว้ให้ เฟืองแห้ง ช่วงนี้บ่ค่อยมีหญ้าค่ะทุกคนค่ะ งัวก็บ่ค่อยมีหญ้ากิน เราก็ต้องผสมจั่งซี้ล่ะ ให้อาหารเขาบำรุงเขาแหน่ เลี้ยงงัวบ่ได้ว่าสิได้กำไรเสมอไปนะคะทุกคน เลี้ยงงัวก็จักยาบำรุง จะยาถ่ายพยาธิ ฉีดพยาธิ ยาบำรุง โน่นนี่นั่น เทิงหัวอาหารเทิงรำ หัวอาหารก็ให้กินแล้วแต่โอกาส แล้วแต่มีตังบ่มีตัง <laughs> มีตังก็ซื้อมาให้เขากินมื้อละกำสองกำจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็ซื้อรำซื้อหยังมาผสมผเสกันไปนะคะ ก็ดีกว่าเขากินหญ้าแห้งเนาะ บ่มีแร่ธาตุอิหยัง เกลือแร่ก็ห้อยจั่งซั้น ห้อยไว้ให้เขาเลีย เลียจนแหว่งแล้ว อันนี้เกลือแร่ก้อนที่สองนะคะ ก้อนแรกนั่นน่ะเหลือ นั่นน่ะก้อนก้อนก้อนแรกเบิดแล้วเหลือส่ำนั้นก็เลยเอามาวางในห้างเพิ่น แล้วหาเพิ่นอยากเลียกินนะคะ อันนี้ตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็นนะคะ มื้อนี้เอาเข้าคอกเร็วไปหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าอากาศมันมืดครึ้ม เพิ่นก็งัวเพิ่นก็บ่รู้เนาะ งัวเพิ่นก็ว่าแต่มันค่ำแล้วเพิ่นก็ฟ้าวย่างเข้าบ้านอย่างเร็วเลยนะคะ เบิ่งซี่โครง ซี่โครงนั่นก็คือ เขาให้ลูกกินนม เขาก็เลยแบบว่าขาดแคลเซียมนู่นนี่นั่น เราก็ผสม เราก็เสริมแคลเซียมให้เพิ่นไป อย่าให้เพิ่นขาดสารอาหาร เทิงหญ้าช่วงนี้บ่ค่อยมีนะคะ ฝนก็บ่ตกเนาะ กินเก่งเก่งเด้อลูก อันนี้ได้ลูกที่สามแล้วนะคะ ได้ลูกที่สามแล้วค่ะ สามกับสามมันลูกที่คลอดไปช่วงคลิปว่างหันแหละ ลูกที่สามที่สี่กำลังสิมาค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งจากหยังวะติ เบิ่งจากเขา เขามันเป็นบักๆเห็นบ่นะคะ เขาเป็นเขาขาดแคลเซียม คล้ายๆว่ามันเป็นแคลเซียมมั้ง เป็นบักๆสามบัก ก็เป็นลูกที่สามพอดี ลูกที่สี่กำลังสิมา กินเก่งคัก เบิ่งแม่เทให้เบิ่งมันบ่ค่อยคุ้นเด้อค่ะ เทใส่พื้นจั่งซี้เขาเลีย เอา นี่ มีหอดเข้าปลายหน่อยๆ <laughs> เพื่อน กินเก่งคัก จักอิหยังขูดเพิ่น พอแล้วลูก หมดแล้ว หยุด หมดเกลี้ยงตับเลยครึ่ง ครึ่งคุถัง อืม เบิ่งดัง <laughs> เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้กิน ให้เขากินอิ่มๆ ถึงเขาจะผอมไปแต่ก็เป็นธรรมดา คอกงัวก็บ่มีเวลาเฮ็ด พอแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว เป็นธรรมดานะคะ ที่จะวัวจะผอมนะคะ เพราะว่าวัวให้นมลูกอยู่ ลูกก็บ่ปานมจักเทื่อกำลังสิหาเสือกมัดคอมันอยู่ค่ะ สิได้เลิกกินนมแม่สักเทื่อแม่ก็เขาก็เตะเด้ บางเทื่อก็เตะ บางเทื่อก็ให้กินอยู่ อารมณ์บ่ดีก็เตะลูก บ่ให้ลูกกินนม ก็คือสิหย่านมให้ลูกนั่นล่ะค่ะ แต่ก็ ก็สิคิดเหลือโตนลูกตั่ว บางเทื่อก็ให้กิน บางเทื่อก็บ่ให้กินเนาะ อิหยัง หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ คนสวยหมดแล้วค่ะ คนแนมเบิ่งลูกเด้อค่ะทุกคน ลูกมันกินหญ้าอยู่ทางพู้น เดี๋ยวสิหันไปให้เบิ่งเด้อ ไผล่ะ พู้น ทุกคนสิเห็นบ่น้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง พู้น ลูกเพิ่น เพิ่นก็แนมเบิ่งลูก นั่น เข้าไปทาง เข้าไปกินหญ้าทางนั้น มันเป็นที่ของเขาเจ้านะคะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้มาอยู่ดอก เขาเจ้าซื้อไว้ เขาเจ้าก็เฮ็ดรั้ว แต่ว่ามันสามารถที่สิเข้าไปได้คือกันนะคะ แนมเบิ่งลูกติ หญ้ากินหญ้าเซยค่ะ เก้าเดือนแล้วนะคะนั่นน่ะ เพิ่นก็เบิ่งลูกซอมเบิ่งลูกนี่ เพีย ยืนเบิ่ง <laughs> มื้อใดสิเข้า สิว่าติเนาะ บ่เข้าง่ายค่ะ พู้นล่ะหิวนมจั่งเข้ามา วัวไทยกลางก็จะตัวเล็กๆอย่างนี้แหละ เห็นอั่นเซียนงัวเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่ามันบ่ได้จ่อยเดะลูกเพิ่นน่ะ พ่อเลา เลาเลี้ยงงัวนะคะ เลาเลี้ยงงัวมาแต่พัดใดแล้วเนาะ มันบ่ได้จ่อยดอกลูกเอ้ย งัวมันให้ลูกกินนมมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แล้วช่วงนี้มันก็บ่มีหญ้าเพิ่นน่ะ เบิ่งท้องเพิ่นติล่ะค่ะ กินจนอิ่มก็ยังบ่บ่ทันได้อิ่มเดะปากเพิ่นกินอยู่ตลอดเดะนั่นน่ะ จักเพิ่นเอาอันนั้นไว้ไสที่เพิ่นกินมาหมดมื้อ จักเอาไว้ไสนี่ค่ะ จิมิจิเมอะเพิ่นก็บ่มีน้ำบ่มีหยังออกแล้วเด้อค่ะ รอบสองแล้วก็รู้สึกว่าน่าสิติดแล้วล่ะค่ะ ก็ดีใจหลายบักคัก ดีใจคัก ว่าผสมเทื่อแรกก็ติด รอบแรกก็บ่ขึ้น รอบที่สองก็บ่ขึ้น ถ้าเบิ่งรอบสามเนาะอีหล่าคำแพง เบิ่งแม่แม่ แม่หมดแนวกินแล้วลูก นั่น เฮ้ย หมดแนวกินแล้วจ้า อีหล่าเอ้ย เลี้ยงก็ฮักคือลูกนี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ผู้ใดบ่ลองมาเลี้ยงก็บ่รู้ดอกเนาะ <laughs> เบิ่งทีละมันแนม <laughs> รอบที่แล้วที่อั่น รอบที่แล้วที่เพิ่นคลอดลูกแหมค่ะทุกคนค่ะ อันนี้หนูก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ไปเฮ็ดงานกลับมา ช่วงนั้นโอมันหลายนะคะ บางเทื่อก็สี่ทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งแหน่ สามทุ่มครึ่งแหน่ ช่วงนั้นโอหลายคักอีหลี เพิ่นก็เจ็บท้องหมดมื้อแต่เช้า ตั้งว่าหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ เจ็บท้อง รู้บ่ค่ะทุกคน พอแต่เลิกงานมาสามทุ่มครึ่ง หนูจอดรถได้หนูก็มาคอกงัวเลย มาเสร็จปุ๊บ เอิ้นมัน สีนวลเป็นจั่งใดแหน่ รู้บ่ค่ะทุกคน น้ำแตกลงกับหม้อง เพิ่นลุกขึ้นยืนน้ำแตก น้ำแตกเสร็จแล้วเพิ่นคลอดมื้อนั้นล่ะ คลอดตอนนั้นเลยนะคะ ปวดท้องหนูก็ได้ดึงซอย แต่ว่างัวตัวนี้นะคะ ผู้ชายเข้าใกล้บ่ได้ ย้าน เหมือนกับว่าอั่น หมอเฮ็ดอิหยังเพิ่นแน่ๆบุ เพิ่นย้านนะคะทุกคน ฉีดยากะซ่างใส่เข้ากะซ่างล้มตึ้งลงเลยนะ ล้มลง คันตา ล้มลงแบบว่าเป็นข้อพับเลยเด้อค่ะ เฮ็ดหยังก็ยากเลยค่ะนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนให้เขามาฉีดยาพยาถ่ายพยาธิ ล้มลงกับหม้องเลยค่ะ หมอบอกว่าเหลือโตนว่าซั่น มันเป็นนิสัยของของเพิ่นนะคะ เบิ่งเบิ่งกินบ่อิ่มเบิ่งโอ้ย จักหน่อยสิหอบเฟืองมาให้ มันเป็นนิสัยของลาว ก็คือถ้าผู้ชายมานี่ คือมันสิย่างฮนมันย้าน แต่พอเจ้าของมาผู้หญิงมาหนูมาจั่งซี้นะคะย่างหาเลยรอ เฮ้ยจักหงุดหงิดอิหยังดอกฮึ เฮ้ยเชิด อันเพิ่นก็สิย่างหา ก็สิย่างหาเลยบ่ย้านบ่หยัง ให้หนูไปดึงซอยนะคะ นอนลงให้หนูไปดึงซอย ที่จริงงัวตัวนี้ร้ายเดะค่ะทุกคนร้ายร้าย ผู้ชายเข้าใกล้บ่ได้ย่างฮนสิซนอย่างเดียว แต่ว่าพอหนูไปดึงซอยมันก็อยู่ซื่อๆนี่แหละค่ะ ก็เลยว่ามันดึงยากเนาะลูกตัวใหญ่ ดึงจั่งใดก็ดึงบ่ออก ก็เลยบอกให้ แฟนเพิ่นไปเอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าเพิ่นเคยเลี้ยงงัวนะคะ ญาติพี่น้องกันแถวนี้ล่ะให้มาเบิ่ง พอแต่มาฮอด มันลุกตึงตังตึงตังย่างฮนเลยค่ะทุกคน ก็แสดงว่างัวตัวนี้ย้านผู้ชายนะคะ <laughs> ไปเลียเกลือเกลือแร่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง เลียเกลือแร่ กินเกลือแร่ดีดี ห่วงลูกเด้อห่วงลูกเด้อ ค่ะ อันนี้ก็ ค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอกค่ะเหงาๆเนาะ ก็ ขอให้ทุกคนที่เลี้ยงงัวนะคะ ช่วงนี้งัวถูกนะคะ ขอให้ทุกคนใจเย็นนิดนึงนะคะ นะคะ งัวนี่ซื้อมาแล้วก็บางเทื่อ ถ้าขายไปก็เสียน้ำตาให้มันล่ะเนาะค่ะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ คนเลี้ยงงัวเด้อค่ะ ช่วงนี้งัวถูกก็ใจเย็นๆกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจทุกคนทุก ทุกผู้ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ